นี่มาดู เดี๋ยวพามาดูน้องวัว มี
ปลาหยังค่ะ อันนี้ปลากด5
นก
บาทน้อยเดียวไข่เต็ม
กระทาอ๋อนกกระทา
มีน้องวัวออก
โลเท่าไหร่
โลละ350
โล350น้องวัวนี่โล350
พวกมันก้อนแบงขายมีบ่จ้า
โอ้ <laughs> มาหมดเลยโอ้ยมีแทบจะครบนะฮะอาหารอีสานถ้าอยากจะ ได้อะไรนี่คลองเตยไม่ผิดหวังแน่นอน มาดูนะโอ้นี่แผงว่างปกติแผงตรงนี้ จะเยอะนะคนจะแน่น แม่ค้าก็จะแน่นแต่ตอนนี้ดูของ เขาเหลือเยอะกัน นี่มีหมดฮะปลาแดดเดียวที่เขาตากไว้ โอ้โห ดูบรรยากาศ โอ้โหปลาดุกมีแต่ตัวโตๆนั้น นี่ปลาดุกนะฮะโอ้โหตัวใหญ่ๆเลย นี่ปลาดุกปลาไหล มีหมดให้กบ ทำให้ด้วยนี่ มาเลยกบแบบ มากันยกถุงยกกระสอบกันมาเลย นี่คือปลาแดดเดียว นี่คือเรียกว่าตลาดอีสานตลาดลาวเขาเรียกว่าตลาดลาว อยู่ติดถนนพระราม 4จะมีแต่พวกอาหารอีสานทั้งนั้นเลย ผักอีสานนี่จะมาดูตรงนี้จะมีครบ มาดู ขาย ผักกันยกเป็นถุงๆมาเลย พวกนี้ราคาไม่แพงนะกี่สิบบาทเอง ปลาร้ามีหมดปลาร้าแกงปลาร้า ปลากระดีปลาอะไรมีหมด นี่ก็ปูดองปูนา หอย หน่อไม้ต้ม พวกเห็ดกระด้างเห็ดอะไรมีหมด นี่ก็ขนุนเรียกบักมี่กันขนุน นี่ หน่อไม้ เขาจะต้มเป็นไซส์เป็นไซส์เลย มาดู โอ้โห ปลาร้ามีซุกอย่างปลาร้าปลาจ่อม ปลาร้าต้มแกงปลาร้าสำหรับตำส้มตำ มีหมดนะ โอ้ดู หอยดองหอยอะไรมีหมด นี่ น้ำยานางนี่จะปั่นกันเป็นถุงๆไว้เลย มีน้ำยานางเขาจะขายถุงละ10 บาท5 บาท โอ้โหเห็ด เห็ดถอนมันถูกอย่าง280 360โอ้ ฝั่งถนนก็จะเป็นคลองเตยและพอข้ามไปก็จะเป็นตลาดใหญ่ของคลองเตย แต่ตรงนี้จะติดถนนพระราม 4เป็นตลาดลาว ดูคนบางตานะ คนน้อยหลงเหลงจนน่ากลัวเลย โอ้ นี่